สวัสดีครับผมเอนะครับผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับเรื่องรีโมทสัญญาณขโมยนะครับผมรถใครที่ใส่สัญญาณขโมยแล้ว บางครั้งกดเปิดล็อกปลดล็อกไม่ได้แล้วเข้ารถไม่ได้นะครับ ใช้กุญแจไขแล้วร้องตลอด เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันว่ามีวิธีการแก้ไขเฉพาะหน้าแบบไหนนะครับก่อนที่จะไปเปลี่ยนหารีโมทหรือไปให้ช่างตรวจเช็คก่อนรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถเพราะมีประโยชน์กับคนทุกคนที่มีรถอย่างแน่นอนเรามาดูกันครับ นะครับผมปกติแล้วรถถ้าเกิดถ่านหมดหรือว่า รีโมทกดไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ปลดล็อกคลายล็อกไม่ได้แล้วก็มีวิธีคือไขกุญแจเข้าไปตามเดิมเลยครับ ปลดล็อกเข้าไปแต่ว่ารถมันจะร้องนะฮะอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดได้นะครับในบางคันหรือบางคันอาจจะสตาร์ทติด มาดูวิธีการแก้ไขชั่วคราวได้เลยนะครับว่าทำแบบไหน ก่อนอื่นก็ขึ้นรถไปเลยนะครับแล้วก็อย่าเบรกค้างไว้ กุญแจเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วก็บิดให้หน้าปัดติดนะครับ1 2 3 4 5แค่5ครั้งแบบนี้นะครับผมมันก็จะดัง ตอบรับเข้ามาตึ๊ดๆก็จะเงียบแล้วแล้วก็ทำให้เราสตาร์ทติดได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วรีโมทเราก็จะกดล็อกคลายล็อกได้ตามเดิมละ นี่ฮะ จากการที่รีโมทกดล็อกคลายล็อกไม่ได้เลยแล้วก็สัญญาณรีโมทร้องตลอดนะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาก็ให้ทำแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมอันดับแรก แล้วก็ไปหาถ่านรีโมทเปลี่ยนหรือว่า ไปปรึกษาช่างที่เขาติดตั้งได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ